อย่ามายกย่องตัวเองนะตลกจะเวลาจะยกย่องต้องให้คนอื่นยกย่อง <laughs> ไม่มีใครในโลกนี้ที่เหมือนกันแม้กระทั่งฝาแฝดก็ไม่เหมือนหมายถึงความคิดคำพูดที่มันออกมาจากปากของคนคนหนึ่งรวมถึงความคิดอะไรเนี่ยมันถูกกลั่นกรองมาด้วยทั้งชีวิตของเขา
อืม
คือ100 คนน่ะไม่ถูกใจคนหนึ่งก็คือไม่ถูกใจถูกป่ะ
ใช่
และในยุคนี้ที่มันมีเสียงกระแสตอบรับและการแบบว่าการคอมเมนต์การดราม่าอะไรต่างๆนานาปุ๊บเนี่ยคือในโลกนี้ไม่มีอะไร100%คนที่อคติก็มีคนที่ไม่อคติก็มีคือไม่สามารถทำให้ใครรักเราได้ทุกคนหรอกแล้วก็ไม่มีความจำเป็นต้องทำให้ทุกคนรักเราด้วย
อืม
ถ้าเป็นผมถ้าคนที่คอมเมนต์มาเจตนาไม่ดีคุณต้องแคร์ไหมอะคุณจะมองผมยังไงก็ เรื่องของคุณ ไม่เคยคิดว่าพ่อจะตายอะพอกลับมาบ้านนะแล้วเห็นกล่องยา เห็นกล่องยาพ่อ ที่เขาจะต้องมานั่งจัดยา เห็นจานข้าวเห็นสภาพในบ้านที่เขาเคยอยู่เตียงตรงนั้นเนี่ยตอนเนี้ยหนัก มันหนักกว่าตอนเนี้ยที่แล้วมันทำให้หนักรู้สึกว่า เวลาของเรา เราทิ้งมันไปโดยที่เรายังไม่ทำได้ดีที่สุดเนาะ